ขอความเจริญในธรรมเจริญในใจจงมีแก่เราท่านทั้งหลายที่มารวบรวมกันฟัง รู้เขาหลอกยังเต็มใจให้หลอกอยู่นั่นเอง รู้ว่าหลอกมาสวดมนต์ หลอกมาแผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนบันทึกบุญแล้วก็บันทึกทุกวัน จะทำมากก็ได้มาก จะทำน้อยก็ได้น้อย ผู้ไม่กระทำย่อมไม่ได้นั่นเอง ฉะนั้นเราก็ได้ ความอดทนอดกลั้นเป็นตบะธรรมเครื่องเผากิเลสนั่นเอง ถ้าเรามีการเผากิเลสแล้วกิเลสก็เบาบางว่างเบานั่นเอง เราไม่รับเอาอุปกิเลสสิบหกก็ไม่เป็นทุกข์นั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลาย ต้องไม่ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ วันนี้ก็วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเอง เราทั้งหลายก็ รู้อยู่แล้วว่าใกล้สิ้นเดือน สิ้น ไปตามลำดับนั่นเอง กาลเวลาล่วงเลยผ่านไป ช่วงแห่งวัยเราก็ผ่านไปตามลำดับ เราก็จะมีความเพียรเพ่งเรียนรู้ศึกษากายใจของเราไปเรื่อยๆ เราก็จะพากันสร้างคุณงามความดี พากันมาฟังธรรม พากันมาสวดมนต์ แผ่เมตตา แล้วอนุโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนบันทึกบุญทุกวัน ถ้าเราไม่บันทึกบุญทุกวัน บารมีสิบก็ไม่เต็มที่เต็มกำลังทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตา อุเบกขาก็ไม่เต็มที่เต็มกำลังนั่นเอง เราก็ต้อง มีความอดทนอดกลั้น เป็นตบะธรรมเครื่องเผากิเลสนั่นเอง อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นนั่นเอง เหมือนเราวันนี้ปั๊มน้ำแล้วก็ลื่น ไถลมา สะโพกข้างซ้ายก็ไปลื่นถูกหินก็เป็นแผลอยู่นั่นเอง แต่ไม่เป็นไร เป็นแผลภายนอก แต่ภายในเราไม่เป็นแผลก็พอแล้วนั่นเอง เราก็ถือว่าเป็นแผลภายนอกเราก็หายได้ตามเหตุตามปัจจัยเหมือนเพื่อเสื้อผ้าที่เราขาดเราก็ปะเราก็ชุนทำให้ ดีเหมือนเดิมได้ แต่ ทางจิตใจเนี้ยสำคัญกว่าทางร่างกาย จิตใจนี้ต้องมีความ อดทนอดกลั้น เป็นตบะธรรมเครื่องเผากิเลส มีสัจจะคือความจริง มีอธิษฐานคือความมั่น มีการเจริญเมตตา แล้ววางอุเบกขาต่อกายสังขาร เราก็ไม่เป็นทุกข์กับกายสังขารถึงร่างกาย มันจะทุกข์ทรมานนิดหน่อย เราก็กินยาพอบรรเทากันไปได้นั่นเอง เพราะวิบากกรรมวิบากขันธ์แต่ละคนมีไม่เท่ากัน มีมากมีน้อยต่างกันนั่นเอง เพราะเจ้ากรรมนายเวรมีกันทุกคน ไม่ว่าผู้พูดก็ตามผู้ฟังก็ตามต่างมีเจ้ากรรมนายเวรคอยจ้อง คอยเบียดเบียนทำให้เราล้มหายตายจากนั่นเอง ล้มหมอนนอนเสื่ออีกหน่อยก็ไปไหนไม่ได้นั่นเอง ฉะนั้นเราจะ เพียรพยายามไม่ให้ล้มหมอนนอนเสื่อ เราก็จะพยายามบากบั่นขวนขวายสร้างอริยทรัพย์ให้เกิดขึ้นมีขึ้นในจิตใจหนึ่งศรัทธา สองศีล สามหิริ สี่โอตตัปปะ ห้าพหุสัจจะ หกจาคะ เจ็ดปัญญานั่นเอง พรุ่งนี้พระอาจารย์จงบรรจงชาวนะปัญโยท่านก็จะมาเยี่ยมเราที่หลุบเหลานั่นเอง ครูบาอาจารย์ท่านก็เมตตาเอารถตู้มา ก็ชวนญาติธรรมมาด้วยนั่นเอง ก็ชวนโยมป้อม โยมพี่ป้อม โยมวิทยามาด้วยนั่นเอง โยมวิทยาอาจจะมาเย็นนี้ก็ได้ มาพักอยู่ในหลุบเหลาเราก็ให้ลุงดุย โยมดุย เตรียมซักผ้าห่มไว้ต้อนรับญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมมาสนทนาธรรมกันตามเหตุตามปัจจัยนั่นเอง นี่แหละญาติธรรมทั้งหลาย เราไม่ทิ้งไม่ห่างไกลกัน เราก็อยู่ใกล้ๆกัน เราก็อยู่ด้วยการประพฤติปฏิบัติ มีการสอดส่องธรรม มีการฟังธรรม มีการเรียนรู้ การอนุเคราะห์สงเคราะห์กันไป ตามเหตุตามปัจจัยนั่นเอง ถ้าเราไม่มีอนุเคราะห์กันสงเคราะห์กัน ไม่มีความเมตตาต่อกันและกันแล้ว เราก็อยู่คนเดียวในโลกมันก็เหงาหงอยเศร้าส้อยไปตามลำดับเอง คนเรามันอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้ เราต้องอาศัยหมู่อาศัยคู่หมู่คณะสังคมไปด้วยกันนั่นเอง เราจะไปด้วยศีลสมาธิปัญญา เราจะทำประโยชน์ตน ประโยชน์ท่าน ประโยชน์อย่างยิ่งเราทั้งหลายต้องทำเอง ประโยชน์อย่างยิ่งคือฝั่งพระนิพพานอันเป็นที่สงัด อันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเอง เราต้องมีความยินดีเฉพาะต่อพระนิพพานนี่แหละ พระพุทธเจ้าท่านถึงให้เรายินดีในศาสนาพรหมจรรย์ เมื่อใดเรายังยินดีในคู่ในหมู่ในคณะ มันก็ยังไม่ยินดีในพระนิพพาน ฉะนั้นเราต้องยินดีในพระนิพพานอันเป็นที่สงัดอันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะถึงความเป็นเอโกมัคโค เราก็ต้องอยู่กับหมู่กับคู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเอง ประโยชน์ตนก็ทำ ประโยชน์ท่านก็ทำ ประโยชน์อย่างยิ่งเราก็ปรารถนา ประโยชน์ตน ประโยชน์คู่ ประโยชน์หมู่ ประโยชน์สังคมนั่นเอง สังคมจะเป็นยังไงเราก็ไม่สนใจ เขาจะมีการล่อลวงหลอกลวงกัน เราไม่หลอกลวงผู้อื่น และไม่หลอกลวงตนเองนั่นเอง เราจะไม่หลงผู้อื่น และไม่หลงตัวเอง เราก็ไม่หลงตัวลืมตาย ไม่หลงกาย เราก็ไม่ลืมว่าเราแก่ไปทุกวัน ไม่หลงผัวหลงเมีย เราก็ไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่ เราไม่หลงทำมาหากิน เราก็ทำตามธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า มันให้ทาน วัตถุสิ่งของเป็นทาน สองให้ธรรมทาน สามให้อภัยทาน ซึ่งกันและกันนั่นเอง ถ้าเราไม่ให้อภัยซึ่งกันและกัน มีการเบียดเบียน ซึ่งกันและกัน มันก็อึดอัดขัดเคือง เวลาเมียใส่บาตรผัวไม่มีโมทนา ก็ขัดแย้งกันนั่นเอง นี่แหละ มันก็ขัดแย้งกัน เหมือนผีอยู่กับเทวดา เทวดาอยู่กับผี ผีอยู่กับผี ผีอยู่กับเทวดานั่นเอง ฉะนั้นเราต้องมีการเกื้อกูล มีการอนุโมทนากัน มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ซึ่งกันและกัน เราก็จะเป็นคนที่ รู้จักพี่รู้สอง น้องรู้หนึ่งนั่นเอง เราก็รู้แบบพี่แบบน้องแบบเกื้อกูลกัน เพราะเราต้องดึงกันไปสู่มนุษย์สมบัติ เพื่อจะไปสวรรค์สมบัติ เพื่อจะไปพระนิพพานสมบัตินั่นเอง เราไม่ติดแค่สมาธิฌาน แค่พรหมเท่านั้น แต่เราปรารถนาซึ่งความหลุดพ้น ซึ่งพระนิพพานนั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องทำประโยชน์ตน ประโยชน์คู่ ประโยชน์หมู่ ประโยชน์สังคมนั่นเอง เราก็จะละอัตตาธิปไตย ประชาธิปไตยหมู่มากลากไป เพื่อเราจะเข้าถึงธรรมาธิปไตยนั่นเอง ธรรมาธิปไตยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง ถูกธรรมนั่นเอง ถูกธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ธรรมวินัยที่เราขาดไม่ได้นั่นเอง ถ้าเราขาดธรรมวินัยไม่ได้ เราก็พากันสวดมนต์สมาทานศีลห้าปัญจพรหมจรรย์ ศีลห้ากาเมบ้าง ตามเหตุตามปัจจัยที่เราทั้งหลายต้องบากบั่นขวนขวาย ถ้าเราไม่มีศีลก็สิ้นสี พระไม่มีศีลก็จะหมดดีไปเรื่อยๆนั่นเอง ออกข่าวมาต่างๆ พระไปกินเหล้าไปเสพกาม ไปล่อลวงต่างๆ ก็ทำให้คนทั้งหลายที่เสพข่าวมากๆ ทำให้ศรัทธาน้อยหมดไปเรื่อยๆนั่นเอง ถึงเขาหมดศรัทธาแต่เราไม่หมดนั่นเอง เราก็ ว่าใครทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามก็จะได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปนั่นเอง ทำดีดีแน่นอน ทำไม่ดีผลกรรมชั่วก็ให้รอให้ผลแน่นอนนั่นเอง ฉะนั้น เราทั้งหลายต้อง รู้จักตนเอง รู้จักผู้อื่น เราก็จะไม่หลงตัวเอง เราก็จะไม่หลงผู้อื่น เราจะสร้างคุณงามความดีไปเรื่อยๆ เราจะสร้างทานจนถึงอุเบกขาไปเรื่อยๆนั่นเอง เพราะทานบารมีเนี่ยสิ่งที่เราต้อง ให้วัตถุสิ่งของเป็นทานให้เกื้อกูลเป็นสัมภาระธรรม เป็นเสบียงธรรมที่จิตตัวเราไปได้ ถ้าเราไม่มีสัมภาระธรรม ไม่มีเสบียงธรรมแล้ว เราก็จะไม่ทำคุณงามความดี ไม่ทำประโยชน์ตนประโยชน์คู่ประโยชน์หมู่ประโยชน์สังคมนั่นเอง เราก็จะเป็นคนที่มีอัตตาธิปไตย ประชาธิปไตยหมู่มากลากไปเลยปิตาธิปไตยเลยเข้าถึงธรรมาธิปไตยไม่ได้นั่นเอง ฉะนั้นเราต้อง มีความอดทนอดกลั้น อดทนในการสวดมนต์ อดทนในการเทศตนเองสามนิ้ว เทศผู้อื่นแค่หนึ่งนิ้วนั่นเอง เหมือนเราชี้ไปเงี้ย มันเข้านิ้วเราสามนิ้ว เข้าผู้อื่นแค่หนึ่งนิ้วนั่นเอง เอาธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาจากเบื้องบนนั่นเอง ทิศเบื้องบน แล้วก็สอนผู้อื่น แล้วก็สอนตนเองสามนิ้วนั่นเอง การสอนตัวเองนี่สำคัญกว่าสอนผู้อื่น เพราะ การสอนตัวเองให้มีขันติความอดทนอดกลั้น เป็นตบะธรรมเครื่องเผากิเลส นิพพานังปรมังวดันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่งนั่นเอง ถ้าเรารู้จักธรรมอันยิ่งแล้วเราก็ ทำตามคำสั่งสอนพุทธเจ้าที่พุทธเจ้าท่านให้เราพิจารณาห้าอย่างเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้เรามีความพลัดพรากจากของรักของเจริญใจเป็นธรรมดาจะพ้นจากความพลัดพรากไปไม่ได้เรามีกรรมเป็นของของตนข้อสุดท้ายนี้สำคัญเราต้องสร้างกรรมดีถ้าคนอื่นสร้างกรรมไม่ดีต่อเราเราไม่สร้างกรรมไม่ดีต่อเขาเราก็อนุเคราะห์สงเคราะห์กันไปถือว่าวิบากกรรมวิบากขันธ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนั่นเองเพราะคนเรามีกรรมเป็น เผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามก็จะได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปนั่นเองคนดีดีแน่นอนเพราะคนดีทำดีง่าย จะทำชั่วยากคนชั่วทำชั่วง่าย จะมาทำดีมาฝึกมาฟื้นมาอดทนมาสวดมนต์มาบวชมาประพฤติปฏิบัติมาสวดมนต์ก็เป็นสิ่งที่ยากนั่นเองเหมือนที่เราพาลุงเงาสวดมนต์ถ้าลุงเงา ไม่พากันสวดมนต์ไม่สวดมนต์ตามเราท่านคงล้มหายตายจากไปแล้วนั่นเองแต่อาศัยพุทธมนต์นี้นะทำให้ท่านยังมีชีวิตอยู่เอารถไปชนตั้งครั้งหนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วตั้งสองสามครั้งแล้วก็รอดตายไม่ได้ เลยทำให้เทวดาคุ้มครองไม่ให้ล้มหายตายจากเทวดาก็อยากได้บุญจากคนที่สวดมนต์นั่นเองทำให้เขาเหล่านั้นเป็นคนที่ เอาบุญต่อบุญเอากุศลต่อกุศลเอาบารมีต่อบารมีเทวดาก็จะโมทนานั่นเองเทวดาไปทุกภพทุกภูมิก็ว่าได้เพราะเทวดามีกำลังนั่นเองฉะนั้นเทวดาจะมีหกชั้นชั้นจาตูม ชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมานสัปปริมาสวัตตีนั่นเอง นี่แหละเทวดาก็มีหกชั้นนั่นเองฉะนั้นเราอยู่ชั้นของมนุษย์เราก็ต้องเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงนั่นเอง เหมือนดังยุงมีดีที่ไวขนถ้าใจต่ำ เป็นได้แค่เพียงคนนั่นเองก็เสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบถ้ามีครบเขาเรียกมนุษย์สาเพราะคิดถูกพูดถูกทำถูกทุกเวลาเปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริงใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่าใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิงเพราะคิดผิดพูดผิดทำผิดจิตประวิงทำในสิ่งนำตัวกลัวอบายคิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตกให้รีบยกใจตนรีบบักบั่นขวนขวายให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตายก็สมหมายที่เราเกิดมานั่นเองเราต้องมีศีลมีธรรมมีกรรมฐานมีการพิจารณา ผมขนเล็บฟันหนังมีการพิจารณาศีลว่าเรามีศีลที่สมบูรณ์หรือยังถ้าไม่สมบูรณ์ทำให้สมบูรณ์ถ้าไม่มีทำให้มี ถ้าเราไม่มีธรรมวิจยะไม่มีการสอดส่องธรรมแล้วเราก็จะไม่มีสัมภาระธรรม ไม่มีเสบียงธรรมที่ติดตัวเราไปได้พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหติปานินันติบุญย่อมเป็นที่พึ่งอาศัยของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้และโลกหน้า และโลกต่อๆไปนั่นเองแล้วเรามีบุญทานการกุศลให้ทานสมาทานศีลเห็นพระเห็นสงฆ์เราก็นอบน้อมถึงเราไม่ได้ใส่บาตรเราก็อโมทนากับพระที่บิณฑบาตอีกหน่อยถ้าวันข้างหน้าเราก็มีโอกาสจะได้ใส่บาตรคือว่าจิตใจผูกในบุญในกุศลนี่แหละการอนุโมทนาก็ได้ครึ่งหนึ่งผู้ที่ทำจริงก็ได้เต็มร้อยนั่นเองนี่แหละบุญเป็นของใหญ่ ที่ผู้ใดทำดีย่อมได้ดีนั่นเองแต่บาปกรรมเป็นของเฉพาะตนใครกรรมชั่วผลชั่วก็รอให้ผลในชาตินี้และชาติต่อๆไปนั่นเองนี่แหละกรรมดีเป็นของใหญ่พระพุทธเจ้าถึงให้เราอนุโมทนาในบุญทานการกุศลกรรมดีมากๆกรรมไม่ดีเรื่องของคนอื่นไม่สามารถจะแก้ไขได้นั่นเองสิ่งที่แก้ไขได้คือแก้ไขตนเองให้อยู่ในศีลในธรรม ในกรรมฐานเราก็จะมีฐานแห่งการพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังหนังฟันเล็บขนผมย้อนไปอนุโลมปฏิโลมไปเรื่อยเราก็จะพิจารณาเหมือนหลวงพ่อดบทท่านเทศว่า กรรมฐานห้านี้นาพุทธองค์ท่วนท่วนทุกองค์ทรงชี้แผ่ผายเป็นมูลฐานเกล้าเป็นเคล้าบรรยายให้เราทั้งหลายน้อมนำจำเริญผมขนนี้นั่นหมายมั่นว่าดีดกดำเต็มที่ว่าดีมากหลายเล็บฟันอีกหนาก็ว่าเฉิดฉายยามเยิงแย้มพรายเหมือนผายสินสีหนังอีกห่อหุ้มโอบอุ้มกายีว่างามเลิศที่มีทั่วกายาผมคนชี้ไขมีในกายาเห็นได้ด้วยตาทั้งหนังเล็บฟันให้นั่งพินิจน้อมพิจอย่าผันอย่าร้อนรนรานนอกในมีดูดูนอกดูในแยกไขคิดดูว่างามควรรู้มากมูลโสมมดอกไม้เปื้อนบูดในคูดโสมมใช่ควรสุดดมชมชื่นพัดแต่งให้นั่งพินิจน้อมพิจอย่าแวงดูให้รู้แจ้งทั้งนอกทั้งในดูทั่วกายาที่มาที่ไปต้นปลายแค่ไหนเท็จจริงให้รู้ความที่มืดมนว่าตนว่าตูถือตนถือตูรู้แล้วบ่ลงนั่นเองถ้าเรารู้ซึ่งธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะหกแล้วเราก็ไม่หลงตัวลืมตายนั่นเองผู้ที่มีความหลงตัวลืมตายก็มีความลำเอียงเพราะรัก ลำเอียงเพราะโกรธลำเอียงเพราะหลงลำเอียงเพราะกลัวนั่นเองลำเอียงสี่อย่างนี้มีอคติสี่ลำเอียงเพราะรักต่างๆลำเอียงเพราะโกรธลำเอียงเพราะหลง ลำเอียงเพราะกลัวกลัวเขาจะล้ำหน้าก็ตัดแข้งตัดขาให้เขาอยู่เบื้องหลังเหมือนเทพบุตรมาร มารที่เป็นเทพบุตรไม่อยากให้เขาอยู่สูงกว่าเลยมาทำให้ ผู้ที่บำเพ็ญตบะบำเพ็ญความเพียร ได้ล่าถอยเป็นผู้ที่ไม่มี ความสามารถจะอยู่สูงกว่าเขาได้นั่นเองนี่แหละเทพบุตรมารมารทั้งหมดมีห้าอย่างหนึ่งกิเลสมารมารอย่างที่หนึ่ง สอง ขันธมารขันธ์ที่เป็นขันธ์ห้าของเรานั่นเองที่เบียดเบียนให้เราเกิดทุกข์ความทุกข์ทรมาน ขันธมารสามมัจจุมารมารคือความตาย มารคือความตายความแตกสลายของชีวิตนั่นเอง นี่แหละเทวบุตรมาร มารอย่างที่สี่คือว่าเทวบุตรมาร มารที่เป็นเทพบุตรที่เป็นผู้ที่มีอำนาจมีความสูงส่งกว่าเรามีอิทธิฤทธิ์บุญญาฤทธิ์สามารถมาตัดรอนทำให้เราตกจมไปสู่ได้ แต่ไม่สามารถจะทำให้พระโพธิสัตว์ท่าน ละความเพียรไปได้นั่นเอง นี่แหละเทพบุตรมารเป็นมารอย่างที่สี่ อย่างที่ห้าอภิสังขารมาร มารที่ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดเป็น กรรมที่ละเอียดเป็นบาปที่ละเอียดที่เราต้องรู้จักคืออวิชชานั่นเอง เพราะวิชาทำให้มีสังขาร สังขารทำให้มีวิญญาณ วิญญาณทำให้มีนามรูป นามรูปก็มีสลายนะ สลายนะก็มีผัสสะ ผัสสะก็มีเวทนา เวทนาก็มีตัณหา ตัณหาก็มีอุปทาน อุปทานก็มีภพ ภพก็ต้องมีชาติ ชาติก็มีชรา ชราก็มีมรณะ โสกปริเทวะปรารถนา สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นแหละเป็นทุกข์นั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เราไม่เป็นทุกข์ในกายสังขาร ให้เรามองสังขารนี้เป็นของที่เราต้อง รู้จักรู้แจ้งรู้จริงนั่นเอง ถ้าไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงแล้วเราก็จะ ตกจมไปสู่สู่กิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดทิฏฐิมานะต่างๆ มันก็ข้ามโอฆะทั้งสี่ไม่ได้นั่นเอง กามโอคะ ภาวะโอคะ ทิฏฐิมานะโอคะ อวิชชาโอคะ โอคะทั้งสี่นั้นจะ เราก็จะโจ จมไปสู่ความเพลิดเพลินนั่นเอง เราจะไม่มีความเพียร เราจะเป็นผู้ตกจมนั่นเอง คนจะข้ามห้วงน้ำด้วยศรัทธา คนจะข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาท เราทั้งหลายจะหลุดพ้นด้วยความเพียร เราทั้งหลายจะบริสุทธิ์ด้วยปัญญาสัมมาทิฏฐินั่นเอง ฉะนั้นเราต้อง มีความเพียรสัมมาทิฏฐิ มีการเรียนรู้ศึกษาปริยัติไปเรื่อยๆ ถ้าเรารู้ปริยัติรู้คัมภีร์ ปฏิบัติดีก็รู้เท่าทันกิเลส ปริเวทแล้วก็ค่อยละปล่อยวางไปนั่นเอง ถ้าเราใช้กิเลสฝ่ายดีก็เราก็ปรารถนามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัตินั่นเอง กิเลสฝ่ายดี ก็กิเลสฝ่ายดีอย่างยิ่งคือปรารถนาซึ่งพระนิพพานนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องปรารถนาซึ่งพระนิพพาน อันเป็นที่สงัดอันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้อง หมั่นสวดมนต์หมั่นแผ่เมตตาหมั่นอนุโมทนาหมั่นอ่อนน้อมถ่อมตนบันบันทึกบุญทุกวัน เพราะบุญนี้แหละเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลายในปัจจุบันและอนาคตเหมือนคนตาย เขาเรียกว่าคนหมดบุญนั่นเอง เรายังไม่หมดบุญ เรายังมีการแสวงหา ยังมีการดิ้นรนมีการขนขวายกิจที่ทำคำที่เรากล่าวเราก็จะเป็นคนที่ไม่เบื่อไม่หน่ายในการสร้างคุณงามความดีมีความอดทนมีความตรงไปตรงมาถึงมีคนชอบคนชังช่างเถิดใครเชิดใครชูช่างเขาใครเบื่อใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นเป็นพอนั่นเองลักษณะเราเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่พูดตรงไปตรงมาพูดไม่ค่อยมีเหมือนมะนาวไม่มีน้ำนั่นเองพูดแบบห้วนๆบางคนก็แม่ก็บอกว่าลูกชายสามคนมีแต่ตู้ยันนี่แหละพูดหยาบกว่าเขาหรือว่าเป็นคนที่ตรงไปตรงมาไม่อ่อนน้อมเหมือนพี่ชายเหมือนน้องชายเท่าไหร่เป็นคนตรงไปตรงมาเป็นคนขี้ดื้อหน่อยสมัยบวชครั้งแรกแม่มายกผ้าไตรยกบาตรให้นี่แม่พ่อแม่น้ำตาร่วงก็ไม่อยากให้ลูกบวชแต่ลูกก็ดื้อก็บวชจนถึงทุกวันนี้จะเข้าถึงสามสิบพรรษาแล้วนั่นเองก็ถือว่าเราบวชมาด้วยความตั้งใจอธิษฐานว่าถ้าไม่ติดทหารก็จะได้บวชไม่ติดทหารจริงๆก็ได้บวชมาถึงทุกวันนี้จะเข้าสามสิบพรรษาพรรษาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั่นเองพรรษานี้จะครบสามสิบพอดีแป๊บเดียวเองไม่นานเราเรานึกว่าสิบยี่สิบพรรษาเท่านั้นแต่ดันเข้าไปสามสิบพรรษาแล้วนั่นเองแต่พรรษามันก็ไว้ตอนบิณฑบาตไว้ให้เคารพรามพันเตเถระเราไม่ถือพรรษาเราก็ทำเหมือนตัวพระบวชใหม่พระก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กพระอยู่ตามถ้ำตามเขาเป็นตู้เช่าชายแดนไปทุกวันนั่นเองเป็นพระอยู่บนเขาบนถ้ำบนเงื้อมผาจะตกตายวันไหนก็ไม่รู้นั่นเองวันนี้ก็ได้แผลอยู่แล้วเราก็ถือว่าเป็นคนตุชายแดนตชดตุชายแดนนั่นเองตชดตุชายแดนอยู่แบบง่ายๆพี่น้องไตเขาก็ใส่บาตรทำบุญดีอยู่ลุงหมานแสงก็ใส่บาตรวันนี้ตุมาช้าหน่อยเจ็ดโมงครึ่งยังไม่มาเลยก็แกก็บ่นไปตามสภาพเราว่าไม่ยังไม่สายหรอกโยมเขารีบไปทำงานใจเขาก็อยู่กับงานจะมาใส่บาตรทำบุญก็ช้าหน่อยแต่เราก็ไปตามเหตุตามปัจจัยนั่นเองเพราะว่าต้องรอให้พระข้างล่างเดินนำหน้าก่อนเราเดินตามหลังตามหลักเราจะไม่ค่อยเดินนำหน้าเพราะเขาจะรอเรานั่นเองเรามีความระวังระแวดระวังไม่ให้พระที่อยู่ข้างล่างเขาเดินตามหลังให้พระเขาอยู่นหน้าเราเราอยู่เบื้องหลังดีนะไม่ต้องอยู่เบื้องหน้าเบื้องหน้ามันอึดอัดขาดเคืองแย่งกันกินแย่งถิ่นกันอยู่มันก็ลำบากนั่นเองเราก็อยู่เบื้องหลังนี่สบายไม่ต้องมีคุณค่าไม่ต้องมีพัดยศไม่ต้องมีความเป็นเจ้าอาวาสเป็นพระธรรมดาตุยันผีบ้าเทศตนเองพูดกับตนเองไปทุกวันพูดคนเดียวกับตนเองไปทุกวันนั่นเองก็ถือว่าเป็นคนที่อยู่แบบสบายสบายถึงใครว่าดีก็ตามไม่ดีก็ตามเราไม่สนใคร เราสนเรื่องการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนบันทึกบุญทุกวันนั่นเอง ใครจะว่าดีก็ตามไม่ดีก็ตาม ใครจะว่าอวดว่าโชว์จะว่าคนพระผีบ้าเราก็บ้าจริง เพราะเรายังบ้าในการสร้างคุณงามความดีทานบารมีศีลบารมีเนคขมมะบารมีจนถึงอุเบกขาบารมีเราก็ต้องทำทุกวันนั่นเองไม่เบื่อไม่หน่ายสักที ถ้าเราเบื่อเราหน่ายเนี่ยเราน่าจะสึกไปนานแล้วนั่นเอง การสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยบันทึกบุญเราก็บันทึกทุกวันเราทำห้าอย่างนี้เป็นประจำ การอ่อนน้อมถ่อมตน การมีความเคารพ ความเกรงกลัวต่อบาป มีการเห็นอกเห็นใจตนเอง เห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความเมตตาต่อตนเอง เมตตาต่อผู้อื่น เขาทั้งหลายเหล่านั้นก็จะทำกรรมดีบ้าง กรรมไม่ดีบ้างก็เป็นกรรมของเขาที่เขาต้องทำกับเรา แต่เราจะไม่ทำกรรมชั่วกับเขา เราจะทำกรรมดีกับเขา เรามีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เขาก็จะดีต่อเราไม่ดีกับเรา คนที่ไม่ดีต่อเราเขาจะเหินห่างไปเรื่อยๆนั่นเอง เขาจะไม่อยู่ใกล้เรา เขาจะเหินห่างไปเรื่อยๆ แต่คนที่ทำดีกับเรา เขาก็เข้าใกล้ชิดเรา เราก็จะดึงกันไปสู่มนุษย์สมบัติ ไปสู่สวรรค์สมบัติ เพื่อไปพระนิพพานสมบัตินั่นเอง เราก็จะมีความสุขในการเจริญศีล เจริญสมาธิ เจริญปัญญา พิจารณาภาวนาไปทุกวันทุกวัน เราก็จะมีความสุข มีความเจริญถึงอากาศร้อนบ้าง หนาวบ้าง เราไม่ต้องบ่นทนเอา เพราะการบ่น การทนเอานี้แหละเป็นผู้มีศีลมีธรรม แก่ไม่ใช่แก่เพราะกินข้าว ไม่ใช่เฒ่าเพราะอยู่นาน ต้องแก่ด้วยศีลด้วยธรรมด้วยกรรมฐานในการเรียนรู้ศึกษาปริยัติไปเรื่อยๆนั่นเอง การเรียนรู้ปริยัตินี่สำคัญ เราก็จะมีความฝึกฝืนอดทนอดกลั้น เพราะคนเรามีคนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อนั่นเอง เสื่อมีมากมายแต่นายเราไม่นอนทุกผืน นอนแค่นิดเดียวเอง นิดเดียว แค่กว้างศอกยาววาหนาคืบนั่นเอง ฉะนั้นคนรักก็มีคนชังก็มี คนไม่พอใจก็มี คนที่คอยจ้องจะผิดก็มี คนที่คอยเหยียบซ้ำก็มีนั่นเอง แต่เราจะไม่เหยียบซ้ำผู้อื่น เราก็จะไม่ทำผู้อื่นให้เดือดร้อนทุกข์ใจ เพราะเราเป็นเหตุนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องมีความเมตตากรุณามุทิตา อุเบกขา มีการประพฤติปฏิบัติที่ดีงาม มีศีล มีธรรม มีกรรมฐานไปเรื่อยๆ เราก็จะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อดบท ลูกศิษย์หลวงพ่อกันหา ลูกศิษย์หลวงพ่อโส ลูกศิษย์ครูบาอาจารย์หลวงปู่เปลี่ยนบ้าง หลวงพ่อโสบ้าง หลวงตาม้าเราก็พึ่งพาอาศัยที่อยู่ของท่านนั่นเอง วัดของท่านเรามาอยู่ชั่วคราว ไม่นานเราก็ต้องจากไปต้องตายไปแน่นอน ที่เหลือมันก็เป็นของเมืองบ้านเมืองหน้าเหนือ ลูกหลานญาติพี่น้องของเมืองหน้าเหนือเขาก็บวชมาบวชมาอยู่มากับเราแล้วก็มาฝึกมาสอนเราก็อบรมพาสวดมนต์ทำวัดอยู่ในจุดนี้นั่นเองนี่แหละหน้าที่ของพระคือการสอนอบรมถึงมีผู้ฟังก็ตามไม่มีผู้ฟังก็ตามเราก็ทำหน้าที่ของเราไป สอนอบรมไปตามเหตุตามปัจจัยหลวงพ่อชาสุภัทโทท่านว่าการเทศการสอนนี่เหมือนรถขายยาที่เราพยายามประกาศขายยาอยู่เป็นประจำคนจะมาซื้อก็ตามไม่มาซื้อก็ตามเราไม่สามารถบังคับได้แต่เรา เชื่อว่ายาที่พระพุทธเจ้าให้สามารถดับทุกโศกโรคภัยนั่นเองพระธรรมวินัยนี่แหละเป็นการดับทุกโศกโรคภัยถึงเขาจะมาซื้อไม่มาซื้อก็ตามเราก็ขายไปประกาศขายเหมือน รถขายยานั่นเองฉะนั้นการที่ทำหน้าที่การอบรมตนเองและอบรมผู้อื่นเป็นหน้าที่ของพระเมื่อก่อนเรา ไม่ได้เทศไม่ได้สอนหรอกตอนที่อยู่เมืองนะมายี่สิบกว่าปีก็ไม่ได้เทศให้สอนแต่ตอน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเราไปอยู่ที่ห้วยหุงได้เป็นว่าที่เจ้าอาวาสเราก็ได้อบรมเทศสั่งสอนตัวเองความจริงเราไม่อยากเทศแต่จำเป็นมองซ้ายมองขวาไม่มีใครก็จำเป็นต้องเทศต้องสอนเพื่อจะสอนตนเองเป็นหลักแล้วสอนผู้อื่นตามเหตุตามปัจจัยเขารับได้ก็รับได้รับไม่ได้เราก็ปล่อยวางไปนั่นเองเพราะคนทั้งหลายจะให้เขารักเราหมดเป็นไม่ได้ เพราะคนเราสร้างมาทั้งกรรมดีบ้างไม่ดีบ้างเราก็ต้องให้อภัยกันต้องเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันเป็นกามคุณนั่นเองจะไม่เป็นกรรมโทษเราก็จะไม่โทษตนเองไม่โทษผู้อื่นเราถือว่าเกิดมาใช้กรรมเกิดมาชดใช้กันถ้าเราไม่ชดใช้แล้วเราก็เป็นหนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองหนี้พ่อหนี้แม่หนี้ครูบาอาจารย์ผู้มีพวกคุณทั้งหลายเราก็จะเป็นคนที่ เหินห่างจากบุญกุศลคุณงามความดีนั่นเองในวันนี้ กลุ่มได้หมดถ้าสดชื่นกลุ่มสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิทำวัดเช้าทำวัดเย็นเราก็ มารวบรวมกันฟังธรรมกับตุ ยัน ตุผีบ้าตุยันจันผาหรือว่าลุบยันจันผาตชดตุชายแดนนั่นเองก็ถือว่าเรามารวบรวมกันสร้างคุณงามความดีเราต้องน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติจนปัจจุบัน น้อมแผ่ไปให้บิดา มารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติทางสายเลือดญาติธรรมทั้งหลายที่เราระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีได้เห็นก็ดีไม่ได้เห็นก็ดีใกล้ก็ดีไกลก็ดีรอบๆข้างของเราเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวลหากท่านเหล่านั้นมีความทุกข์ความยากความลำบากอยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากนั้นถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญทานการกุศลที่เราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดีสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจจงเป็นภาวะจงเป็นเดชะจงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งอายุวรรณะสุขะภาละปฏิภาณธรรมสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ